มาเป็นหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นกันครับ
ค่ะสำหรับงาน Happy Day ในครั้งนี้นะคะ เราจะจัดขึ้นในคอนเซปต์ Don't Stop It's Neon Party นะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ เกี่ยวกับสีนะคะ โดยผสมผสานกับแสงไฟ backlight นะคะทำให้เกิดศิลปะค่ะ ศิลปะในทางการสะท้อน ในแสงไฟค่ะ
ก็สำหรับงาน Happy Day นะครับ เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ชาวจุฬาภรณ์ทุกคนนะครับ ตั้งตารอคอยเฝ้าคอยงานนี้มานะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ
ค่ะสำหรับฉากทั้งหมดใน Happy Day นะคะ จะเน้นสีสันสดใสนะคะ ที่ทำให้สามารถสะท้อนกับแสงไฟ backlight นะคะ ได้อย่างสวยงามนะคะ เป็นศิลปะที่แปลกใหม่ค่ะ
โอเคครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็ผู้กล่าวรายงานท่านประธานในพิธีนะครับ ขึ้นมาบนเวทีด้วยครับผม
ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ นายสิทธิชัยเพชรลุ่งนะคะ เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ค่ะ
ฮัลโหล
เรียนท่านประธานในพิธี คณะครูอาจารย์ และสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ กับผมนายสิริชัยเพชรรุ่ง เป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้ร่วมกันจัดงาน Happy Day ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ผ่อนคลายจากการเรียน และจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนเข้าร่วม โดยเป็นวันที่รวมเอาวันปีใหม่และวันเด็กเข้าด้วยกัน ซึ่งคอนเซปต์ของงานในปีนี้คือ Don't Stop It Neon Party ซึ่งคอนเซปต์นี้จะเน้นความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นสีประกอบกับแสงไฟนีออน backlight โอกาสนี้กับผมก็ให้ขอเรียนเชิญท่านประธานให้กล่าวเปิดงาน Happy Day ประจำปี 2014 ต่อไปครับ
เรียนท่านรองปรีชาท่านรอง สมใจนะคณะครูทุกท่าน นะและสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ ก็ครูมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะที่ได้รับเกียรติได้รับเชิญจาก พวกลูกๆให้เป็นประธาน ในงาน Don't Stop It นะ Neon Party ใน ปีพ.ศ. 2557 นี้นะครับก่อนอื่นเลยครูต้องขอชื่นชมนะฮะ ลูกๆทุกคนเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ช่วงกลางคืนนี้นะทั้งวันเลย นะเพราะว่าพวกเราจัดงาน Happy Day วันนี้ครูได้มีโอกาสได้สังเกตได้ เข้าร่วมพูดคุยปรึกษารับฟังปัญหาแล้วก็การดำเนินงานของพวกเราโดยตลอดนะก็เห็น พวก เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งม.5 ซึ่งเป็น แม่งานนะเขาได้วางแผนกัน แล้วก็แบ่งงานกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะแล้วก็ แบ่งกันปฏิบัติงานได้ผลเป็นอย่างดี นะจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ จัดกิจกรรมยืนระยะเนี่ยทั้งวันและครึ่งคืนเนี่ย นะแล้วจัดออกมาได้เป็นผล ดีอย่างนี้ นะก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับลูกๆทุกคนด้วยนะครับเพราะแต่ละคนก็ รับบทบาทของแต่ละคนไปทั้งเป็นผู้นำและเป็นผู้ตาม นะครับกิจกรรม Happy Day เนี่ยจริงๆก็คือเป็นกิจกรรมที่เสริมหลักสูตร นะมันเป็นกิจกรรมอยู่ในทักษะชีวิต นะก็ต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ย นะได้มีการพัฒนาตนนะครับให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นะครับสามารถทำงาน ร่วมกันอยู่ร่วมกันในสังคม นะได้อย่างมีความสุข นะ ครูเห็นลูกๆจัดอย่างนี้แล้วครูก็รู้สึกว่า โอ้ดีใจมากแสงไฟรู้สึกจะ ตรงตามคอนเซปต์เลยนะรู้สึกจะ <laughs> นะมีสีสันมากนะครับ นะท้ายที่สุดนะก็ ขอขอบพระคุณนะครับครูอาจารย์ทุกท่านนะและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ นักเรียนทุกคนด้วยนะครับที่ทำหน้าที่ของตนทั้งเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี นะ ได้สร้างสรรค์งาน ให้ สมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นความภาคภูมิใจของจุฬาภรณ์ชลบุรีเรา นะครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครูขอเปิดงาน Don't Stop It Neon Party ณ บัดนี้สวัสดีครับ
น้องๆครับเรายัง
น้องๆคะทางนู้นจะเป็นพลุนะคะ
ตรงนู้นจะมีพลุไฟทางนี้จะมีพลุด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งขอความกรุณาอย่าเพิ่งไปกินนะครับเราจะมีที่เปิดยังไม่เสร็จนะครับ Welcome to
Welcome to Don't Stop It's Neon Party ค่ะ
your party ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Happy Day ในปีนี้นะครับผม ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการจัดงานนะครับ
น้องๆม.2 เตรียมตัวขึ้นเวทีได้แล้วนะคะ น้องๆม.2 ที่เล่นดนตรีค่ะ
สำหรับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมีวงดนตรีคอนเสิร์ตนะครับ
สำหรับนะครับสำหรับคนที่แสดงว่าคุณครูนะครับคุณหมอสอนว่า ใครที่ตั้งโต๊ะ โต๊ะโรงเรียนในการ โรงเรียนมัธยมอาหารนะครับ ผู้ปกครองเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Mami, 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 oh.